น้ำตกสามหลั่น สระบุรี ช่วงนี้น้ำเยอะ
เป็นน้ำตกที่ไม่สูง แต่มีความงามอยู่ในตัวเอง เป็นธรรมชาติเฉพาะตัว มองลงไปด้านล่าง สวยงามมาก ไอน้ำซึมขึ้นมา มีความเย็น ชุ่มฉ่ำสดชื่น เกือบเกือบจะบนสุดละ เดินขึ้นก็ลำบากนิดๆ ถ้าขึ้นสูง กลัวลื่น เพราะทางเดินลำบากแล้ว ตกเขาลงไป คงจะยุ่งยากลำบากเยอะ ตรงจุดนี้ เป็นลำห้วย ที่น้ำตกไหลลงมารวมกัน และไหลลงสู่อ่าง ด้านล่างที่กักเก็บน้ำ
อุทยานน้ำตกสามหลั่น
นักท่องเที่ยวกางเต็นท์ในลานบ้าง ริมขอบอ่างบ้าง ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ช่วยฝากตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ